สวัสดีครับพ่อหมอธรรม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับผมครับ
ครับ
บุญพลากะอยาก
เออ
ถามพ่อหมอธรรมอยู่
เออ
เพราะว่า เห็นว่าได้เวลาแล้วกวาดลานวัด
เออ
กวาดลานวัดแล้ว
กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผมจังว่าอาบน้ำอาบท่า
เอออาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย
เนาะ ครับผมโอ้จังว่าประทับใจครับผม
เออ เออ
มานี่อยาก เว้าอยาก ให้เว้าหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาสู่ฟังอยู่ครับผม
เออประสบการณ์
เป็น
ประสบการณ์สมัยก่อนเนาะ
ครับ
ตั้งเรียนวิชาจบมาใหม่ๆพอดี
ครับ
ก็บ่แม่นจบมาใหม่ๆดอก
ครับ
ลักษณะว่าบวชผู้ขาบวชได้2 มื้อตั้งแต่กี้
ครับ
บวชเป็นพระ มาบวชได้2 มื้อไปปริวาสเมื่อ ผู้อ้วนจนว่าเนาะ
ครับ
โอ้มันใจเอาปานนี้ตัวนี้ว่าซั่น
ครับได้สองมือหนึ่งไปน้ำมูเลย
บวชเฮาก็ได้2 มื้อ
ครับ
อยากไปปริวาส
ครับ
ได้ยินว่าปริวาสจักว่าเป็นจังได
ครับ
ไปและล่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าดีเด้ปู่
ครับ
เพิ่นว่าปู่เพิ่นว่าปู่เพิ่นว่าดีคันอยากไป
ครับ
คันบ่ไปมันจังบ่ดีเพิ่นว่า
ครับ
มันสิได้รู้ เออไปแล้วก็แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีเว้ยมันรู้จัก อันนั้นอันนี้มันก็รู้จักได้บัดนี้
ครับอยู่ได้อยู่บ่
อยู่ไปปริวาสนี่
บ่ใจออกบ่ซะนี่
บ่
เต้
ออกคันซั่นสิได้ฮอด200ปริวาสบ่เนาะ ไปเบิดได้ยินว่าเขาจัดอยู่หม้องใดก็ไป
ครับ
แต่กี้บ่รู้หยังเด้ ไปวัดป่าไพศาลตำบลรอบเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพระครูภาวนาวิรักษ์ปริวาสแรกว่าซั่น
ครับ
ไอ้บ่รู้จักกติกาเขาบ่รู้จักข้อห้ามเขา มันมีลัทธิเศษ
ครับ
เหตุที่ขาดลาตี มีอยู่สี่
ครับ
สหวาโสวิปวาโสอนาโลจนาอุเนคเนจรนัง บ่ให้อยู่ร่วม
ครับ
บ่ให้อยู่ปราศจากอาจารย์กรรม
ครับ
อยู่ต้องบอกวัดอิหยังไปจังซี่ล่ะ
ครับผม
มันก็พอฮู้อีหยังแหน่
ครับ
บ่ฮู้จักแล้วมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ว่าของคนเก็บท้องเนาะปวด
บ่
เก็บท้องนี่นะ
บ่ได้บอกอาจารย์แล้วติบ่ได้
เก็บท้องแล่นเข้าไปในกุฏิเพิ่น
ครับ
ไปขอยา เพิ่นว่าเออแล่นเข้ามาเฮ็ดหยังมันเป็นลัทธิเขต
ครับ
มันสิขาดลัทธิเด้ว่าซั่น
มันเข้าใช่ค่า
ไปเข้าใส่ข้าเขา
เข้าใช่ค่าครับผมเข้าครับ
เออเขาบ่ให้เข้า บ่ฮู้จักหน้าไปใหม่เขาก็บวชให้2 มื้อ <laughs> บาดนี้เอิ้นมาเบิดป่าแหม
ครับผม ครับมา
เอิ้นมาเบิดป่ามาบอกวัดใหม่
ครับ
เพราะว่าว้าพระบ้านใดมันคือจังบ่จักถีบมา
ครับ
บ้านใดกูก็อยู่สักคนเดียวว่า <laughs> บ่จักเว้ยว่ากูก็2
ครับ
มื้อนึงบวชได้2 มื้อนึงสิไปรู้จังไดว่า
เออ
ไปโดนๆละฮู้เนาะ เลยปะ ต้องหาผู้ประสบการณ์ซะก่อน
ครับ
กลับคืนมาถามมึงจัก2-3 คืน มาหาปู่เหรียญใส่เพิ่นว่า ไปรถบ่เป็นหยังดอก อาจารย์ก็อยู่หั่น
ครับ
ขอถามขอบอกก็อยู่ในหั่นเพิ่นว่า
ครับ
เฮาไปผู้เดียวมันมีผู้บอกอยู่ในหั่นล่ะ
ครับผม
อาจารย์ก็อยู่หั่นลูกศิษย์ก็อยู่หั่นคำถามก็อยู่หั่นคำตอบก็อยู่หั่น
ครับ
มาไปลองมันก็น่าว่าไปผู้เดียวมันบ่ตายแล้วว่า
ครับ
ตายมันตายรถว่าเลยไป
ครับ
เพิ่นซี้ใส่ภูหน่วยทั้งหน้า
ครับ
เพิ่นอยู่ถ้ำสุมนทาเพิ่นซี้ไปพุ่น
ครับ
ทั้งภูเหล็กพุ่น
ครับ
พุ่นภูผาลมเห็นบ่เพิ่นว่า ไปผู้เดียวก็ไปบ่ย้าน
ครับ
ไปมันแม่นอีหลี
ไปเข้าปริวาสนี่บ่
บ่ไปเข้าป่าลองเบิ่ง
โอ้เข้าป่าครับผม
ออกจากปริวาสมา เข้าป่าลองเบิ่ง อาจารย์กายุหันลูกศิษย์กายุหันคำตอบกายุหันคำถามกายุหัน
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดไปคักๆไปนั่ง
ครับ ข้ามภูบ่หรือไปในภูบัดข้ามภูบ่หรือเข้าถ้ำ
เขาขึ้นภูได้บัดนี้ขึ้นภูที่ใต้หลังภูนั่งภาวนาไปเรื่อยๆ
ขึ้นภู ครับ
ไปนั่งสมาธิ นั่งไปนั่งมามีคำถามขึ้นมาเด้
ครับ
มันเกิดขึ้นมาเอง
ครับ
คำตอบมันก็สิมาคือกัน <laughs> โอ้
<laughs>
มันเป็นจังซี่เด้อบ่ได้แท้ว่า
บ่ย้านบ่ไปภู
บ่มันสิมีคำถามคำตอบอยู่หั่นดอก
ครับ
ย่านหรือบ่ย่านมันสิมีคำถามขึ้นมา
ครับ
มันสิมีคำตอบมาอัตโนมัติของมันดอก
ครับผม
กูย่านบ่นอกูสิเป็นหยังนอต่อไปเดี๋ยวมันสิคำตอบมันมาเอาเองมัน
ครับ
ให้ว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ก็อยู่หั่นเบิด คำถามอยู่หั่นเบิดคำตอบก็อยู่หั่นเบิด
ครับ
มันสิแตกสานไปฮอดพุ่นเนี่ยตั้งแต่เกิดมาที่แรกพุ่นเนี่ยภาวนาไป
ครับ
โอ้ภาวนาคนเกิดมาที่แรกนี่มันมาจั่งไหนมาจั่งไหน มาฮอดใหญ่จักหน่อยมันสิเริ่มคนเฮามันก็สิมี เขาเจ้าตั้งมาบวกลบคูณหารมันบ่
ครับ
มันมาเอาเอง ใหญ่มาจักหน่อยมันสิเริ่มบวกมาแล้วเด้
ครับ
บวกมาตั้งแต่หูจักความที่แรก จนว่าฮอด14 15 ปีเฮ็ดเป็นบ่าวมันสิมีเครื่องหมายบวก มันสิบวกมาเรื่อยๆเป็นหยังมันจังบวกความคิดนั่นล่ะมันบวกมันประสบการณ์อย่างนั้นอยากได้อันนี้ทุกข์นำอันนั้นทุกข์นำอันนี้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้มันสิเริ่มบวกมาบวกมา
มี ครับ มีแต่หลายขึ้นเรื่อย
หลายขึ้นเรื่อย
ครับ
บาดนี้ มาฮอด20 ปี มันสิเริ่มใส่เครื่องหมายคูณได้บาดนี้มีลูกมีเมีย
ครับ
มีลูกมีเมียสร้างครอบครัวมันสิเริ่มใส่เครื่องหมายคูณหลายขึ้นเรื่อยได้บาดนี้
เพิ่มทวีคูณขึ้นไป
ใส่เครื่องหมายคูณมันสิ อยากได้อันนั้นก็หลายทุกข์นำอันนี้ก็หลายเดี๋ยวบาดนี้
ครับ
อยากได้เงินหลายๆอยากได้ทองหลายๆอยากมีสวนหลายๆอยากมีนาหลายๆอยากมีงัวมีควายมันเริ่มใส่เครื่องหมายคูณแล้ว
ครับ
มีลูกมีหลานออกมาใส่บวกบ่มีแล้วบัดนี้
ครับคูณมีแต่คูณ
มีแต่ใส่เครื่องหมายคูณ
ครับมีแต่เพิ่มทวีคูณขึ้นไป
บั้นปลายชีวิตมันสิเป็นเครื่องหมายลบบัดนี้
ครับ ครับลบแล้วบัดนี้
บั้นปลายชีวิตมันสิเป็นเครื่องหมายลบ
ครับ
บวกคูณ
ครับ
มีแต่หนักๆเข้าไปเลย
ครับ
หารนี่มันสิมาหารตอนทรัพย์สินเจ้าของแก่แล้ว
ครับ
ที่หารให้ไปให้พระหารไปวัดได้บัดนี้เริ่มจากแบ่งเลยได้บัดนี้
ลบนี่ฮอดลบฮอดสังขารเด้เนาะ
บั้นสุดท้าย
สังขารก็ลอยล้อ
บั้นสุดท้าย
ครับ
ตอนหารนี่มันสิมาหารลงให้ลูกให้หลานหารให้ลูกให้เมีย
ครับ
มาหารให้วัดให้ว่าเด้
ครับผม
มันสิหารเริ่มหารคันออกจากหารแล้วก็สิเป็นลบได้บัดนี้
ครับผม
โอ้ยเชียงไม้ลบนี่มันสิลบออกลบออกลบออก
ครับ
คันผู้ใดไฟไปทางศรัทธาเด้
ครับ
คนศรัทธาเบิ่งง่ายๆคนศรัทธาเป็นจังไดบัดนี้
ครับ
คนศรัทธาเบิ่งเฮาเว้าอีหยังก็เสียเร็ว
ครับ
เว้าอีหยังมันก็เสียเร็วนั่นคนศรัทธา แสดงว่าตั้งแต่ชาติก่อนน่ะก็มีศรัทธาอยู่แล้วอันเว้าไปนี่ก็เสียรถ
ครับ
นั่นล่ะคือคนศรัทธา
ครับ
เว้าหยังก็เสีย
อันบาดนี้อันผู้บ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อหมู่เว้าหยังสู่ฟังโอ้ยบ่เชื่อดอกนี่เด้
ผู้ มันเป็นมาแต่ชาติก่อนพุ่น บ่เคยฟังผู้ใด ทะลุดุดันบ่เคยฟังผู้ใด
ครับ
คนบุญเป็นจังไดวะติ คนบุญนี่เบิ่งง่ายง่ายแม่นสิไปบวชก็ตาม แม่นสิบ่บวชก็สร้าง คนบุญนี่เบิ่งง่ายๆมันออกมาทางในพุ่นเด้
ครับ
ความเว้าความจาทุกสิ่งทุกอย่างมันสิบ่ด่าผู้ใด
ครับ
มันสิบ่ด่าด่านผู้ใดบ่เป็นโมโหทะลุดุดัน
ครับ
บ่กระฟึดกระฟาดบ่ด่าบ่ผิดพายผู้ใด
ครับ
นั่นล่ะคนบุญ
ครับ
เบิ่งง่ายๆเป็นพระก็เบิ่งง่าย
ครับ
ว่าเป็นพระเบิ่ง บ่ได้เบิ่งยากอันกิริยามารยาทก็บ่ต้องไปเบิ่งดอก
ครับ
เบิ่งความเว้าหั่น
ครับ
นั่นล่ะคนบุญ
ครับ
มีพระองค์หนึ่งเว้ยเขาเบิ่งเขาเคลียร์เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์
ครับ
มาเว้า องค์นี้สิมีบุญหลายอยู่
ครับ
เพิ่นว่าจั่งใดวะติ อยากดัง
ครับ
จะดังในทางที่ผิด
ครับ
เพิ่นว่าข้อยฟังอยู่ว่าเพิ่นนี่สิบวชโดนอยู่ดอก
ครับ
สมกับว่าบวชโดนอยู่
ครับ
เพิ่นยืนเว้าก็คุยเคลียร์ไปเบิ่งอยากดังอย่าดังในทางที่ผิด
ครับ
อันดังในทางที่ผิดมันบ่ดี <laughs> มันดังไปมันก็ ล่มคือเก่า
ครับ
มันดังไปก็ล่มคือเก่า
ครับ
คันดังในทางที่ถูกก็บ่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเนาะ
ครับผมแม่น
บ่ผิดกฎหมายบ้านเมือง
ครับ
ถืกศีลถืกธรรม
ครับ
ถืกที่ถืกต้องถืกบริวาร ถืกบริวารถืกกติกาของโลก
ครับ
ถืกกติกาของหมู่พวก มีหลวงพ่อจันทร์เว้ย
ครับ
หลวงพ่อจันทร์อยู่สารคามวัดป่าสุภมิตรหม่องเขาไปเข้าบริวารนี่
ครับ เป็นจังไดครับ
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส ข้อยไปอยู่นำเพิ่นได้ไปอยู่นำเพิ่นแค่2 มื้อ เพิ่นว่าไดวะติ
ครับ
อาจารย์เอ็กซ์ว่าซั่นเด้
ครับ
เพิ่นที่แรกเพิ่นเอิ้นอาจารย์เอ็กซ์อยู่
ครับ
มันคำที่สองเพิ่น อยู่ไหนล่ะ
ครับ
เอาผมอยู่อำเภอส่องดาว เพิ่นเลยเอิ้นอาจารย์ส่องดาวตั้งแต่หันมาเพิ่นก็เอิ้นอาจารย์ส่องดาว
ครับ ครับ
อาจารย์ส่องดาว ไม่ต้องกลับนะ เอ๊ะเพิ่นสิคิดเห็นกูเป็นจังไดเพิ่นคือว่าบ่ให้กลับเนาะบาดว่า
ครับเป็นจั่งใดเพิ่นคือบ่ให้กลับ
แสดงว่าเพิ่นสิเบิ่งนิสัยข่อยตั้งแต่มื้อที่แรก
ครับ
มื้อที่สองเพิ่นว่าไม่ต้องไปไหนไม่ต้องกลับเพิ่นว่า
บ่แม่นเพิ่นอยากให้กวาดลานวัดบ่
บ่
ติ
ไม่ต้องกลับว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่นี่แหละว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบ่ให้กูกลับเป็นหยังเนาะสิพิจารณาสิซ่อมมึงอยู่เด้
ครับ
อยู่ไปอยู่มาเอาแนวมันบ่ผิดกติกาแฮงเนี่ย เลยมันมีปูสาอยู่หั่นเนาะ
ครับ
ปูสาปูสาเราเฒ่าเนาะ
ครับ
ซื้อเลขนี่นะปูสาว่าซั่น ซื้อตัวใดแล้วว่าซั่น เลขผมมันบ่คือหมู่เด้990ปูว่าซั่น ผมอยากได้โทรศัพท์ที่ผมสิไปซื้อมันสิผิดบ่เนอะ ผมสิไปซื้อเลขเด้ ไปซื้อในเมืองว่าซั่นเขาขายอยู่หม้องใดว่าไปรถหน้าตลาดแล้วว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปซื้อ990
ครับ
ยามมื้อแลงมาเฮ็ดงานอยู่เนาะ
ครับ
เฮ็ดงานกดปัดกันแล้วอยู่ปูสาแลนมาบอก จันต้องดาวจันต้องดาว
ครับ
เลขออก990ว่าซั่นแม่นบ่
โอ้ได้
ปู่
ได้โทรศัพท์ตัวนี้
แม่นจะบอกปู่เหี่ยวนี้ว่าซั่น
ครับ
แม่นผมบ่ตัวว่าซั่นแม่นอีหลีว่าซั่น
ครับ
ว่าซั่นนี่เสียปูสาญาติเพิ่นเว้าหยอกนะ
ครับผมครับ
เพราะว่าเขาก็มาอยู่นำกันใหม่ๆปูสาแม่นอีหลีอาจารย์ต้องดาวถือเลขว่าซั่นบอกไปหลายคนบ้านสิแม่นอยู่ที่บ้านนี่ว่าไปบอกคนฟังหลายคนเนาะแม่นอีหลีว่าซั่น
ครับ
หลานปู่จันทร์ก็ อยากมาถามในบาทงวดต่อมา
ครับ
โอ้คือจังก้นมาดำมาอยู่ดำข้าวคือแตกใส่วุ่นๆเด้เนาะว่า
ครับผม
อัน
อยากต้องวดแล้วที่บัดนี้ครับ
บานเขาเจ้าก็เลย ทึ่งหลานทึ่งหยังก้นอยู่นำหมู่นั่นล่ะ
ครับ
หุ่มเขามาได้บาดนี่ เจ้ามือก็ฮู้จักบาดบ่ทันได้งวดสองอยู่
ครับ
บาดงวดต่อมาก็ หยังเนาะมันออกตองได้ตอน
ครับ
มันออกตอง88บ้าบ่แม่นมันสิเป่าซะบ่น้อบาดนี่ล่ะ
ครับ
มันสิบ่เป็น88ซะบ่ล่ะว่าซั่นบอกหลานปู่จันทร์
ดังปานหยัง
ซุ่มมันเขาบ่ฟังเสียงเลยเด้
เออครับ
เขาว่าฟังอาจารย์ส่งดาวให้เลขแล้วว่าซั่น
ครับ
เขาเราไปบอก ปู่จันทร์ไปบอกเจ้าอาวาส ปู่ผู้ขาขอเงินแหน่จะไปซื้อเลขเขา <laughs> เขาไปซื้ออีหลีพุ่นเขาไปซื้อตลาดพุ่น
เออครับ
เลขมันก็ออก88บัดนี้
ครับ
อ้าวบัดนี้
อาจารย์ส่องดาวผมเขาก็ผมเคยได้ยินอยู่ในตะกี้ผมเขาก็เห็นตัวเป็นๆนี่แหละไปเขาก็
นี่แหละ เขาเอิ้นอาจารย์ส่องดาวส่องดาวอยู่สารคามเพราะว่าเคยล่องหมดเด้
ครับผมเออครับผม อืมครับ ครับ
พูนไปฮอดจนจังหวัดตาก อันแม่อำเภอแม่สอดวัดมณีไพศาล
ครับ
ข่อยก็ไปเด้
อืม
เชียงรายข่อยก็ไป อันมองได้อันแต่ว่าคอยได้ยิน
ครับ
<laughs> เขาว่าอยู่ทางมุกดาหารก็มีว่าซั่นไปก็ได้มุกดาหารมองได้เขาจัดเลยผู้ดิน อาจารย์เดชอยู่หั่น
ครับ
วัดภูดิน เอาทางไหนมันจัดกูจะไปวัดละว่าแต่ว่ากูได้ยิน
โอ้ยพี่น้องเฮาก็เห็นตัวเป็นๆอาจารย์ส่องดาวนี่แหละครับผมครับ
<laughs> ไปคักอยู่เด้ นี่แห ละอาจารย์ช่องดาว
ครับเฮาก็เห็นตัวเป็นๆครับ
เขาเอื้อนอาจารย์ช่องดาว
ครับผม
ข่อยลงไปอยู่ระยองไปหาหลวงพ่อวิธานอาจารย์เพิ่นเป็นด็อกเตอร์เอกพุ่นเด้
ครับ
ด็อกเตอร์ปริญญาเอกเพิ่นได้ปริญญาเอกอยู่นำเพิ่น อาจารย์ไม่ต้องกลับนะเพิ่นว่า
ครับ
อ้าวไปใจก็มีแต่ที่ให้อยู่นำอยู่ <laughs> อะไรอยู่จักจะอยู่ด้วยได้โดนบันได
ครับ
อยู่ไปอยู่มาเจ้าคณะตำบลนี่ตาย
ครับ
บ้านท่าศิลานี่
ครับ
อาจารย์ไส้เจ้าคณะตำบลตาย มาคันบ่มาเพิ่นก็สิเว้าให้กูแหน่เพิ่นตายเพิ่นบ่รู้จักดอกแต่ว่า เขาเจ้าบ่สิว่า บ่มีบุญมีคุณ
ครับ
ว่าอาจารย์เคยอยู่นำเพิ่นตายแล้วว่าสิบ่มา
ครับบ่ได้แล้ว
ก็สิบ่แม่น
ครับแม่นแล้ว
ตั้งแต่เพิ่นป่วยก็เคยไปนอนเฝ้าอยู่
ครับ
ว่า ต้องกลับขึ้นไปมันจังสิแม่นเนาะเลยส่วนกันมากลับขึ้นมางานศพเพิ่น โอ้เฮ็ดจังซี่ก็สบายใจได้บัดนี้
ครับแม่น
เฮาได้มางานศพเพิ่นแล้วเพราะว่ามันอยู่เคยอยู่นำกันมาโดน
ครับ